จริงๆที่ซออยากจะแนะนำนะคะให้เพื่อนๆได้เข้ามาลองสำหรับคนที่ชอบแบบเส้นแบบเบาๆเส้นที่ไม่ใหญ่เซียนเขาก็ไม่ชอบเส้นใหญ่ๆนะคะส่วนใหญ่ก็จะใส่แม้กระทั่งในหูเดียวจะใส่แค่เส้นเดียว2เส้น เขาก็หรือแม้กระทั่ง3เส้นเขาก็จะเลือกแค่เส้นเล็กๆแต่ว่าในเส้นนั้นๆของเขาอ่ะจะเป็นพระที่เขาวางเป็นเซตๆเป็นระบบของเขาไว้เองนะคะจะมีเส้นเดียวที่เอาออกมาข้างนอกคือเส้นเล็กส่วนเส้นข้างในจะใหญ่จะเยอะอะไรแค่ไหนเนี่ยเขาก็จะไว้ข้างในเสื้อเขาโอเคนะสำหรับลายนี้อย่างที่ซ้อย้ำสำหรับลูกค้าคนไหนที่เพิ่งเข้ามานะคะลายนี้นะคะก็เขาเรียกว่าเป็นลายห่วงคู่ตันนะคะบาทหนึ่งเป็นลายที่สั่งทำมาพิเศษนะคะสำหรับโรงงานนี้ตะขอจะเป็นแบบนี้ค่ะและนะคะ ตัวห่วงจะถูกปลดพันธนาการออกจากกันได้นั่นก็หมายความว่าเราสามารถที่จะ modify เขาได้ค่ะ ตรงนี้แบบเบาๆไม่ได้แน่นไม่ได้แบบว่าติดกันแบบอย่างเงี้ยแล้วแน่นขัดกันนะคะไม่ได้ตัวสร้อยนะคะทิ้งอย่างนี้ได้เลยกำแบใส่ได้เลยยิ่งน้ำหนักเยอะยิ่ง รองรับน้ำหนักได้ดีสำหรับกรอบตลับแต่น้ำหนักน้อยก็ไม่แนะนำให้ห้อยหลายๆองค์นะคะเพราะว่าเราเน้นไปที่ความยาวเพราะฉะนั้นมันก็จะทอนความหนาเข้าไปอีกนะคะณตอนนี้นะคะเป็นเส้นเล็กและตันและดีมากๆ1 บาทที่มารอบนี้นะคะคือมันมากี่น้ำหนักก็หมดนะคะแต่ว่าซอว่า2สลึงก็ยังไม่ค่อยแข็งแรงแต่ก็งบของแต่ละท่านอันนี้เข้าใจอยู่นะคะอันนี้ยาว21 นิ้ว21 นิ้วสำหรับไซส์น้ำหนัก1 บาทนะคะ และ24 นิ้วทำได้ยาวสุดคือสวยๆแข็งแรงอย่างนี้นะคะ24 นิ้วน้ำหนัก1 บาทโรงงานอื่นมันจะไม่ใช่เป็นแบบนี้นะคะไม่แน่ใจอะไรยังไงนะคะมันแล้วแต่ช่างแล้วแต่คน request และสั่งนะนี่คือ1 บาทก็ยังพอเห็นของอยู่ใส่กับแบบพระแบบองค์เล็กๆปกหรือว่าเต่าองค์เล็กๆหน่อยนะคะหรือมาเป็นความยาวพิเศษในที่นี้ของซอคือคนทั่วไปอาจจะใส่สัก24 25 26นะคะยาวพิเศษของซอนี่ก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ30 นิ้วไทยนะคะ30 นิ้วไทยเดี๋ยวซอขอบัตรเพื่อความชัวร์เผื่อคนไหนดูหรือจะสั่งออนไลน์หรือจะมาที่หน้าร้านจะได้32 นิ้วไทยค่ะลูกค้า ทีนี้มันมีมาในเวอร์ชั่นแบบองค์เดียวนะคะองค์เดียวตะขอแบบนี้เลยนะและ2องค์คือไม่ต้อง modify อะไรเพิ่มแล้วนะคะมีห่วงด้านหลังตรงนี้หน้า1หลัง1โอเคนะคะโอเคนะ ลายแบบนี้นะคะหลายคนจะเข้าใจว่าเป็นลายเซ่งโค้ยในตำนานซึ่งก็ไม่ผิดเลยนะคะเพราะว่าเราทำตั้งใจสั่งทำมาเป็นแบบนั้นจริงๆแต่สิ่งที่ไม่เหมือนกับเซ่งโค้ยคือมันเป็นทอง 96.5 ค่ะ 965 เห็นไหม เห็น 965 ไหมเพราะฉะนั้นความคุ้มค่าคือเวลาซื้อขายนะคะเวลาลูกค้าขายคืนลูกค้าจะได้ตามทองรูปพรรณทั่วไปเลยไม่ต้องกลัวและ modify ได้นะคะใครจะเพิ่มห่วงอะไรยังไงนะคะซื้อห่วงเพิ่มเดี๋ยวซ้อม modify ให้ฟรีโอเคนะตรงจุดนี้พิเศษได้ย้ำอีกครั้งวันพรุ่งนี้เปิดพิเศษปกติอยู่ทุกวันพุธนะพรุ่งนี้เปิดพิเศษนะคะมาได้ตั้งแต่ 10:30 ใครจะเลี่ยมพระมีโปรด้วยนะจ๊ะเดี๋ยวรอติดตามอ่ะอีกองค์นึงเท่ากันปะลองดูดิเท่ากันนะ คือ2องค์หน้าหลังแล้วก็ องค์เดียวนะคะเพื่อน เพื่อนอยากได้เส้นไหนเพื่อนจัดนะอ่ะถอดตับเพิงอะไรมันก็จะแบบว่ามีความหนามากขึ้นกว่า2บาทไปอีกนิดนึงก็เยอะอยู่เหมือนกันนะไม่ได้นิดนึงอ่ะก็นะคะ3บาทก็เหมาะกับการรองรับน้ำหนักได้ดีนะคะลักษณะจะเป็นแบบนี้นะคะอ่ะนี่นะคะเอ้ยรอบนี้มา3เหมือนตลอดเลยนะคนนั้นต้องได้แน่เลยว่ะ <laughs> นะเป็นแบบนี้นะคะตะขอหนานะคะแข็งแรงขึ้นอีก step หนึ่งทีนี้ความยาวที่ได้มาตอนนี้มีความยาวที่30นิ้วไทยนะคะเป็นแบบ3องค์นะคะอ่ะใส่ให้ลูกค้าดูค่ะ3องค์30นิ้วไทยคือ3บาทมาแล้วมันก็จะหมดไวที่สุดนะคะเป็นลายที่มันหมดไวที่สุด30นิ้วไทยประมาณนี้กำลังโอเคเลยนะบางคนมองว่า26อะไรมันอาจจะแบบว่าสั้นไปอันนี้พูดถึงในระดับเซียนก่อนนะใครนะห้อยพระได้3องค์นะคะห้อยพระได้3องค์ เผื่อลูกค้าหนูพิมพ์แบบมันมีเท่าไหร่บ้างเผื่อใครมาดูในคอมเมนต์ย้อนหลังนะลูกนะอ่ะแล้วทีนี้มันจะมี ห่วงหลังเพิ่มขึ้นมาอีกเส้นหนึ่งนะคะจะได้ไม่ต้อง modify เพิ่มนะคะทุกสิ่งทุกอย่างนี่มาพร้อมเลยคือหน้า3หน้า3นะคะลูกค้าหน้า3เอา3อยู่ไหนลูกเอาตะขออยู่ไหนอ่ะ3อย่างนี้นะแล้วมายาวเลยนะมาต่อที่ห่วงหลังตรงนี้อีกอันหนึ่งนะคะความยาวอันนี้นี่คือน้ำหนัก3บาท32นิ้วไทยเช่นเดียวกันแต่เป็นแบบ4องค์ค่ะ ที่อยากจะห้อยเยอะกว่านี้ของน้ำหนัก3บาทนะคะมีเป็นแบบ5องค์อันนี้คือจะไม่ยาวมากแล้วเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเริ่มถ่วงคอนะคะ28นิ้วไทย5องค์ค่ะ ใครอยากได้เส้นไหนพรุ่งนี้มาจัดร้านเปิดนะคะวันพรุ่งนี้เปิดพิเศษ1วัน 10:30 ถึง 5 โมงเย็นครึ่งนะคะ อันนี้คือน้ำหนัก4บาทประดับได้3องค์ยาวอะไรนะลืม30นิ้วไทยนะ4บาทนะ4บาทนะ4บาทนะเพื่อนนะคะไทย5องค์4บาทค่ะ มาแล้วจ้าใครอยากได้น้ำหนักนี้ต้องจัด ไม่ต้องรอถ้ารอทองขึ้นอีกไม่รู้จะว่าไงแล้วนะ นี่ถ้าไทยนะค่าเงินไม่แข็งขนาดนี้นะป่านนี้ราคาทองเพิ่มเป็น 45,000 ได้แล้วนะลูกค้าเชื่อซอไหม ตอนนี้สะอาดนะคะถ้าชอบความยาวแบบปกตินะห้อย3องค์ยาว26นิ้วไทยนะคะ5บาทหนาปึกปักเลยแม่ขา ยาวๆเลย พระไซส์ใหญ่นะคะหรือ พระไซส์ใหญ่หรือพระหนักนะคะลูกค้าจัดได้เลย5บาทแน่นๆตันๆใส่ยันลูกบวชได้เลยนะคะ นี่คือ3องค์นะ5บาทห้อยได้7องค์เฮ้ยอันนี้กี่ยาวเท่าไหร่วะเนี่ย อันนี้28นิ้วนะคะเส้นนี้ยาว28นิ้ว7องค์ค่ะเชิญเลยค่ะ5บาทหนูโน้ตไว้ลูก5บาทนะ3องค์26นะคะ7องค์น้องเขียนไปละ30หนูโน้ตไปใหม่28ลูกนะคะ28แต่ก็คือตำแหน่งสวยกำลังดีตำแหน่งบนสุดขององค์นั้นอยู่ตรงไหนลูก ตรงนั้นเลยนะคะ ได้ยินเสียงเอฟเฟกต์ปะ